ขอเจริญพร วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อธรรมะ ที่มีชื่อว่าอคติหรืออคติสี่ ซึ่งแปลว่าความลำเอียงหรือความไม่ยุติธรรม ซึ่งมีอยู่สี่ประการ ก่อนอื่นจะขออธิบายคำว่าอคติก่อน อคตินี่มัน ประกอบด้วยคำว่าอะ กับคำว่าคติ อะก็แปลว่าไม่ ส่วนคตินั่นแปลว่าทางไป หรือแนวทางหรือทางตรงไปสู่ เพราะฉะนั้นเมื่ออะบวกกับคติก็แปลว่า ทางไปที่มันไม่ตรง อาจจะโค้งอาจจะคด เป็นทางไปที่ไม่ชอบ ไม่ยุติธรรม นั่นก็คือความลำเอียงนั่นเอง อคติ จึงเป็นธรรมะของผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการปกครองดูแล ต้องระวังไม่ให้เกิดขึ้นในตัวของตน นะเพราะว่าสังคมทุกสังคมตั้งแต่สังคมเล็กที่สุดในระดับครอบครัว ไปจนถึงสังคมที่ใหญ่ขึ้น หมู่บ้านตำบล อำเภอจังหวัดไปถึงระดับประเทศชาติหรือระดับโลก ก็ต้อง มี ความไม่มีอคติอยู่ในตนของผู้ปกครองดูแล อคติสี่นั้นก็ประกอบด้วย 1. ฉันทาคติ คือ ความลำเอียงที่เกิดจากความรักความชอบ ความเป็นพวกเดียวกันชาติเดียวกันเป็นต้น 2. โทสาคติ คือความลำเอียงเพราะความโกรธ ลำเอียงเพราะความเครียดแค้นชิงชังเป็นต้น 3. โมหาคติคือลำเอียงเพราะ ความเขลา ความไม่รู้ หรือความโง่ความงมงาย 4. พยาคติ คือเป็นความลำเอียงที่เกิดจากความกลัว เช่นกลัวภัยอันตรายอันจะเกิดแก่ตนหรือแก่ผู้อื่นเป็นต้น เพียงข้อใดข้อหนึ่งของอคตินี้ถ้าเกิดขึ้นแล้ว ก็จะทำให้สังคมนั้นปราศจากความสงบสุข นะปราศจากความสามัคคีเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันเหตุที่จะเกิดอคตินี้ก็มีหลักให้ยึดถือปฏิบัติ4ข้อดังนี้ คือ 1. ต้องมีใจที่มั่น ในความยุติธรรม 2. ต้องยึดหลักเหตุและผลเป็นสำคัญ 3. ต้องมีหลัก ศีลธรรมคุณธรรมให้มั่นคง 4. ต้อง รักษากฎระเบียบ ให้เคร่งครัด เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าสังคมใดถ้า ที่ปราศจากอคติแล้วสังคมนั้นย่อมจะอยู่เป็นสุขโดยทั่วหน้ากันขอเจริญพร